เปิดประเด็นวันนี้ด้วยข่าวที่ทำเอานักลงทุน Microsoft ใจหายใจคว่ำกันเลยนะครับ หุ้นร่วงหนักที่สุดในรอบ 7 เดือน แต่คำถามที่สำคัญมากๆก็คือ ท่ามกลางข่าวร้ายที่เห็นกันอยู่เนี่ย มันอาจจะมีสัญญาณอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ ที่กำลังบอกเราว่า นี่อาจเป็นโอกาสซื้อที่ดีที่สุด ก็เป็นได้ครับ ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยนะคะว่า หุ้นยักษ์ใหญ่ที่กำลังร่วงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไม Wall Street ถึงมองสวนทาง แล้วอะไรคือเชื้อเพลิงที่จะทำให้ฟื้นตัวได้ อนาคตราคาจะไปถึงไหน แล้วสุดท้ายเราจะมาสรุปกันค่ะว่า นี่คือวิกฤตหรือโอกาสกันแน่ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลย มาดูกันหน่อยว่า สถานการณ์ที่ว่าน่ากังวลเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ครับ โอ้โห นี่คือตัวเลขที่เห็นแล้วต้องบอกว่าใจหายเลยนะครับ ในช่วงแค่ 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ราคาหุ้นของ Microsoft ปรับตัวลดลงไปถึง 8%เลยทีเดียวครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับฐานที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับสำหรับหุ้นไซส์บิ๊กเบิ้มแบบนี้ แล้วที่น่ากังวลไปกว่านั้นอีกก็คือ การร่วงลงมาครั้งนี้เนี่ยนะครับ มันทำให้ราคาหุ้นทำจุดต่ำสุดใหม่ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วเลยนะครับ เรียกว่าผลงานดีๆ ที่ทำมาก่อนหน้า หายวับไปกับตาเลย แล้วก็เป็นการทำสถิติต่ำสุดในรอบ 7 เดือนด้วยครับ แต่เรื่องที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะ ในขณะที่นักลงทุนรายย่อยอาจจะกำลังกังวลเนี่ย ฝั่งผู้เชี่ยวชาญใน Wall Street เขากลับนิ่งเฉยมาก แถมยังมองสวนทางกับราคาหุ้นที่ตกลงมาอีกต่างหากนะคะ นั่นนะสิครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน หุ้นลงขนาดนี้ แต่ทำไมนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ ถึงยังออกมาเชียร์ให้ซื้อกันอยู่ล่ะครับเนี่ย เขามีมุมมองอะไรที่เรายังไม่เห็นหรือเปล่าครับ คำตอบก็คือ เขามองทะลุเรื่องระยะสั้นไปแล้วค่ะ แล้วก็ไปโฟกัสที่พื้นฐานจริง ๆ ของบริษัทในระยะยาวมากกว่า อย่างนักวิเคราะห์จาก KeyBank เนี่ย ชัดเจนเลยค่ะ ยังคงให้คำแนะนำ overweight หรือว่าเพิ่มน้ำหนักการลงทุน ซึ่งเป็นสัญญาณที่ชัดมาก ๆ ว่า พวกเขายังเชื่อมั่นในอนาคตของ Microsoft แบบสุด ๆ เลยค่ะ แล้วความเชื่อมั่นที่ว่าเนี่ยไม่ได้พูดกันลอยๆนะคะ แต่มันมีข้อมูลจริง ๆ มาสนับสนุน ซึ่งตัวชูโรงสำคัญเลยก็คือเรื่องของ Cloud แล้วก็ AI นี่แหละค่ะ ที่จะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีเลย ดูจากผลสำรวจของ KeyBank นี่ชัดเลยค่ะ งบประมาณการใช้จ่ายด้าน IT ของบริษัททั่วโลกเนี่ย ไม่ใช่แค่จะเติบโตนะคะ แต่กำลังจะเร่งสปีดขึ้นไปอีก จากปีนี้โต 4.6%ปีหน้าคาดว่าจะพุ่งไปถึง 5.3%เลยทีเดียวค่ะ นี่มันคือสัญญาณชัดๆ ว่าองค์กรต่างๆ พร้อมทุ่มเงินให้กับเทคโนโลยีกันแล้วค่ะ แล้วเงินก้อนใหญ่นี่จะไปไหนล่ะคะ คำตอบก็คือ Public Cloud ค่ะ มีธุรกิจตั้ง 30%บอกว่าจะเพิ่มงบในส่วนนี้ ซึ่งอันนี้ล่ะค่ะที่เข้าทาง Microsoft แบบเต็มๆเลย ใช่เลยครับ เพราะเงินที่ว่าเนี่ยมันก็ไหลตรงไปที่บริการหลักๆของ Microsoft เลย ไม่ว่าจะเป็นบริการคลาวด์อย่าง Azure หรือแม้แต่ AI ตัวเก่งอย่าง Copilot คือทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเครื่องยนต์ทำเงินของบริษัททั้งนั้นเลยครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ทาง Goldman Sachs ยังชี้อีกจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือกลยุทธ์ AI ของ Microsoft เนี่ยเขาฉลาดมากค่ะ ไม่ได้พึ่ง OpenAI เจ้าเดียว แต่ยังกระจายการลงทุนไปที่อื่นด้วย เหมือนกับว่าไม่เอาไข่ทุกฟองไปไว้ในตะกร้าใบเดียวทำให้ความเสี่ยงต่ำลงเยอะเลยค่ะ พอเห็นปัจจัยบวกแน่นขนาดนี้ ก็น่าคิดต่อเลยใช่ไหมครับว่า แล้วในสายตานักวิเคราะห์เนี่ย ราคาหุ้น Microsoft มันควรจะไปถึงไหนกันแน่ครับ โอ้ทาง KeyBanc เนี่ยให้เป้าไว้สูงถึง 630 ดอลลาร์เลยนะคะ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาตอนนี้เนี่ย โอ้โห ยังมีupside หรือว่าช่องว่างให้เติบโตได้อีกเยอะมากเลยค่ะ ยังค่ะ ยังมีสูงกว่านี้อีก เพราะทาง Goldman Sachs เนี่ยมองไปไกลกว่านั้นอีก ให้เป้าไว้ที่ 655 ดอลลาร์เลยค่ะ ยิ่งตอกย้ำเลยว่าผู้เชี่ยวชาญเขามั่นใจกันจริง ๆ ค่ะ แต่บางคนอาจจะ เอ๊ะ แล้วทำไมยังไม่เห็นทุกบริษัทใช้ AI กันทั่วบ้านทั่วเมืองล่ะ คืออย่างนี้ค่ะ ตอนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในเฟสที่เรียกว่า ทดลองใช้กันอยู่ เหมือนเราไปชิมอาหารฟรีก่อนตัดสินใจสั่งนะคะ ซึ่งแม้ว่าตอนนี้จะยังใช้กันไม่เต็มที่ แต่นี่คือสัญญาณที่ดีมากๆว่า เดี๋ยวออเดอร์ใหญ่จะตามมาแน่นอนค่ะ เอาละครับ เราก็ดูข้อมูลกันมาทั้งหมดแล้ว ตอนนี้มาถึงช่วงสรุปกันแล้วครับว่า ตกลงแล้วสถานการณ์นี้มันคือวิกฤตที่ต้องหนี หรือเป็นโอกาสให้เราเข้าไปลงทุนกันแน่ครับ สรุปง่ายๆเลยนะคะ ตอนนี้มันคือการสู้กันระหว่างภาพระยะสั้นกับภาพระยะยาวค่ะ ระยะสั้นเนี่ย โอเค ราคาหุ้นมันดูไม่ดี แต่ถ้ามองยาวๆไปที่พื้นฐานของบริษัท โอ้โห มันแข็งแกร่งมาก ทั้งเรื่องงบไอทีที่กำลังจะโตขึ้น ทั้งความต้องการคลาวด์และ AI ที่มีแต่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ใช่เลยครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะฝากไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของการลงทุน เมื่อราคาหุ้นมันวิ่งสวนทางกับพื้นฐานที่แท้จริงของธุรกิจ เราควรจะเลือกเชื่ออะไรครับ ก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดในวันนี้จะช่วยให้ทุกท่านเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะคะ และถ้าอยากได้บทวิเคราะห์ดีๆ แบบนี้อีก ก็อย่าลืมติดตามกันได้ที่ลงทุน.invest นะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ